ดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานนะคะ มีเด็กงอแงหนึ่งอัตราไม่ยอมนอนนะคะ ต้องขอกินนมก่อนนะคะ คุณแม่ไปอาบน้ำมา แล้วก็กินนมแล้วนะคะ คุณแม่ก็กำลังทำงานไปด้วยให้นมไปด้วยนะคะ นะ ลุกหน่อยนะบ้าน <laughs> วันใหม่ก็มา วันใหม่ก็แม่ ไปขายของ อ่า มังคุดก็มาอยู่นี่
เอาไม่ให้ลูกหนูนะอ่ะ อ่ะ มาเดี๋ยวนี้ยอม
อืม เล่นกับน้องหน่อย น้องเหงา
ตอนพอพอ พาลูกมันจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
นอนเลยแบบ
<laughs> เล่นกับพี่มังคุดหน่อยค่ะ พี่มังคุดเหงา
น้องจัง
อาจารย์หลับแล้ว
ตื่นทันที
เห็นไปแกล้งพี่มังคุดแรง หนูไปนอนนั่นแหละ ก็เปิดพัดลม หนูจึงจะนอนกับมังคุดคนละมุม
No, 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 no.
ใหม่ก็มานอนนี่นะคะ
No, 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 no. แก ลูกมาไหน ไม่ให้ลูกเอาไม่ให้
มามามันตื่นแล้วนะทีนี้นะ มันจะรักหนูแล้วนะ
มัน
ถ่ายคลิป
พี่ดูฉันเลยจริง
นั่งอยู่ พี่มังคุดนั่งอยู่ มังคุดก็นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ อืม มันก็อยากมาอยู่ข้างใน มันก็แบบ อยากม้วนนะหมู่นะ มังคุดเอ้ย วันใหม่ก็นอนเล่นอยู่นะคะ อยู่มุมนู้น <coughs> ใกล้พี่มังคุด พี่มังคุดก็จะเล่นด้วย น้องกัจจังก็ กำลังดื่มนม น้องกัจจังมาให้ กำลังใจคุณแม่ทำงานนะคะ อ่า บ่ไหวแล้วลูกกำลังใจแบบนี้ แม่บ่ไหว